คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมสระว่ายน้ำของคุณถึงมีกลิ่นเหม็น หรืออาจจะเกิดอาการระคายเคืองผิวหนัง อาจเป็นสัญญาณของปัญหาที่เกิดจากการควบคุมค่า pH ของน้ำในสระที่ไม่สมดุล 7 สัญญาณเตือนของปัญหา pH ในสระว่ายน้ำ 1. น้ำในสระเป็นสีเขียว การที่น้ำในสระมีสีเขียว มักจะเกิดจากการเจริญเติบโตของสาหร่าย ซึ่งเกิดจากน้ำที่มีค่า pH สูงเกินไป โดยค่า pH สูงจะทำให้คลอรีนทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นสาหร่ายจึงสามารถเจริญเติบโตได้ง่าย 2. น้ำในสระขุ่นหรือขาว ถ้าค่าน้ำมี pH ต่ำ จะทำให้เกิดตะกอนของแร่ธาตุในน้ำ เช่น แคลเซียมหรือแมกนีเซียม ซึ่งทำให้น้ำขุ่น 3. ระคายเคืองต่อผิวหนังและดวงตา หาก pH ต่ำเกินไป น้ำจะมีค่าเป็นกรดสูง ซึ่งอาจทำให้ผิวหนังและดวงตารู้สึกระคายเคือง ขณะที่ pH สูงเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้เช่นกัน 4. ระบบกรองน้ำทำงานไม่ดี pH ที่ไม่เหมาะสมทำให้ประสิทธิภาพของระบบกรองน้ำลดลง โดยเฉพาะเมื่อ pH สูงเกินไป ระบบกรองอาจไม่สามารถกำจัดสิ่งสกปรกหรือสารพิษได้ดี 5. คลอรีนมีประสิทธิภาพลดลง ค่า pH สูงเกินไป จะทำให้คลอรีนในน้ำไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ทำให้ไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคหรือแบคทีเรียในน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. ความรู้สึกไม่สะดวกสบายขณะว่ายน้ำ เมื่อ pH ต่ำเกินไป น้ำอาจทำให้รู้สึกแสบร้อนผิวหนังและดวงตา ขณะที่ pH สูงเกินไปอาจทำให้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะและไม่สะดวกสบาย 7. วัสดุหรืออุปกรณ์ในสระมีคราบหรือรอยกัดกร่อน เมื่อ pH ต่ำเกินไป น้ำในสระอาจมีความเป็นกรดสูง ซึ่งอาจทำให้วัสดุที่อยู่ในสระ เช่น กระเบื้อง อุปกรณ์ต่างๆ หรือเครื่องกรองเกิดการกัดกร่อนหรือมีคราบ หากคุณพบสัญญาณเหล่านี้ในสระว่ายน้ำของคุณ อย่าลืมตรวจสอบค่า pH และปรับสมดุลให้เหมาะสม เพื่อความสะอาดและปลอดภัยในการว่ายน้ำค่ะ ติดตามข้อมูลดีๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลสระว่ายน้ำได้ที่ช่องทางต่างๆที่ขึ้นตามนี้เลยนะคะ